สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเข้าล็อกอินแล้ว เซตระบบเบื้องต้นในการใช้โปรแกรม PrakanDB 2.0 กันนะครับ เริ่มแรกก็คือว่า เข้ามาที่หน้าของโปรแกรมซึ่ง URL ของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน อันนี้ผมจะส่งให้ที่หลังบ้านอีกทีหนึ่งของแต่ละคนนี้จะมี password กับ User ไม่เหมือนกันเลย อันนี้คือเราจะแสดงตัวอย่างให้ดู ขั้นแรกเมื่อเข้ามาที่หน้าของโปรแกรมแล้วเนี่ย ให้เลื่อนไปที่ Login ทางด้านขวามือ แล้วก็ใส่ User และ Password ที่ผมส่งให้แต่ละท่านเนี่ย แล้วก็กด Login เข้าไป เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วเนี่ย เบื้องต้นที่คุณจะต้องดู ก็คือว่าการ config ระบบต่างๆว่ามันเรียบร้อยแล้วหรือยัง อันแรกก็คือไปดูจังหวัด จังหวัดนี่ผมน่าจะใส่ให้ครบหมดแล้ว ประมาณ 77 จังหวัด แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าใส่ ค้นหา มันจะมีจังหวัดหนึ่งทางใต้ก็คือว่าเบตง ไหม อ๋อ เบตงไม่มี เราก็ใส่เพิ่มเข้าไป กดที่เครื่องหมายบวก กด add ตอนนี้เรามี 77 จังหวัดกับบวกกับอีกหนึ่ง จะเรียกว่าอำเภอไหม เบตง ก็คือจังหวัดเราก็ใส่ครบแล้ว ต่อไปก็ใส่ยี่ห้อรถ กดทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ยี่ห้อรถ เราก็มาดูว่ารถส่วนใหญ่เนี่ย เรามีในฐานข้อมูลหรือยัง ถ้าดูแล้วอันไหนยังไม่มีเราสามารถกดบวก แล้วก็เพิ่มข้อมูลไปได้เองนะครับ แต่ถ้าดูแล้วน่าจะครบแล้วก็ผ่านต่อไป ต่อไปก็คือว่ามาดูที่บริษัทประกันภัย บริษัทประกันชีวิต เราก็ดูว่าที่เราส่งงานเนี่ยมีอยู่ครบไหม บริษัทไหนบ้างที่เราส่งงาน อันนี้ตัวแทนแต่ละท่านอาจจะต้องไปใส่เองนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ย มีบริษัทที่ส่งงานเนี่ยไม่เท่ากัน แล้วก็ชื่อบริษัทประกันภัยนี่ก็เปลี่ยนเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน ถ้าอันไหนยังไม่มีท่านก็กดเครื่องหมายบวกแล้วใส่เข้าไปเอง ถ้าอันไหนไม่ใช้แล้ว เห็นถังขยะนี้ไหมครับ ท่านคลิกที่ถังขยะมันก็คือการลบ หรือกดที่ เขาเรียกอะไร ปากกาหรือดินสอเนี่ย มันก็คือการแก้ไข ท่านก็สามารถแก้ไขชื่อบริษัทได้ ถ้าดูแล้วบริษัทประกันภัยที่ท่านใช้เนี่ยมีครบแล้วก็ ไปดูตารางพรบ ตารางพรบนี่ผมน่าจะใส่ให้ครบแล้วนะฐานข้อมูลเนี่ย ก็ลองดูแล้วกันครับ ถ้าอันไหนผิดก็กด เครื่องหมายปากกาไป edit อันไหนไม่เอาก็กดเครื่องหมายกดถังขยะเพื่อลบมันทิ้ง แต่ผมว่าผมน่าจะใส่ให้ครอบคลุมแล้วล่ะ ต่อไปก็มาดูอะไรอีกล่ะ โบรชัวร์ประกัน โบรชัวร์บริษัทประกันภัย บางท่านอาจจะเป็นเหมือนผมก็คือว่า แต่ละบริษัทเนี่ยมีหลายแพ็กเกจ ซึ่งบางทีเราก็จำไม่ได้ แต่แต่ละบริษัทเนี่ยก็มักจะมี โบรชัวร์ให้ เราก็อาจจะมาใส่ไว้ เอาไว้อ้างอิง ไว้เรียกดู หรือว่าเอาเก็บไว้ส่งให้ลูกค้าก็ได้ ก็คือว่าเราก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป แล้วก็เลือกชื่อ บริษัทประกันที่เราจะใส่โบรชัวร์ ใส่หัวข้อ อะไรก็ได้ อย่างเช่นชื่อแพ็กเกจ ของประกัน ใส่ได้หมด จะใส่อื่นๆหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะใส่คำอธิบาย จะอธิบายอะไรก็แล้วแต่ ในส่วน Gallery Image เนี่ย เราสามารถเลือกได้หลายภาพ ในนี้ผมไม่มีภาพตัวอย่างด้วย ก็คือถ้าท่านมีภาพตัวอย่างของ โบรชัวร์แต่ละอันท่านก็เลือกไฟล์แล้วก็ใส่เข้าไป ก็จะมาแสดงในรายการ อันนี้เราไม่ได้ใส่ภาพ มันก็เลยไม่มีภาพ เดี๋ยวผมลอง Copy ภาพสักอันมาใส่ กด Edit อันนี้ยังไม่มีภาพก็ใส่ภาพเข้าไป แล้วก็เซฟ เห็นไหมมีภาพแหละ เราก็เอาไว้อ้างอิงได้ เวลาเราลืมว่าแพ็กเกจนี้ของบริษัทนี้มันมีอะไรบ้าง เราก็คลิกมาดู เมื่อโบรชัวร์บริษัทประกันเราใส่แล้ว ต่อไปมีอะไรล่ะ ที่เราจะต้อง config อ้อ มีสมาชิกแนะนำลูกค้า อยู่เมนูประมาณเมนูที่3เนี่ย สมาชิกแนะนำลูกค้าคือใคร บางครั้งร้านเราเนี่ย ก็อาจจะมีตัวแทนที่หารายได้พิเศษมาส่งงานให้เรา เราก็สามารถบันทึกชื่อเขาไว้ก่อนก็ได้ เอาไว้อ้างอิงว่าลูกค้าเรารายเนี่ย มาจากผู้แนะนำรายไหน เราก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป อย่างเช่น คุณ A เบอร์โทร อีเมลใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ใส่ที่อยู่เขาสักหน่อย ใส่รายละเอียดส่วนตัว อย่างเช่น ผู้ ส่งงานราย นี้ ให้ ค่า แนะนำ 5% อันนี้จะไม่มีผลกับการคำนวณรายได้อะไรของเขานะครับ เราแค่บันทึกเฉยๆว่า ลูกค้าเรามาจากตัวแทนรายนี้แนะนำ เผื่อเราจะได้ส่งค่าเสียเวลาค่าแนะนำไปให้เขา เราก็อาจจะใส่บัญชีธนาคาร บัตรประชาชนหรือรูปนายหน้า หรือระดับสมาชิกอะไรก็แล้วแต่เราสามารถ คิดเอาเองได้ ก็แอดเข้าไป ตอนนี้เราได้สมาชิกส่งงานแล้ว1ราย ต่อไปก็คือว่า config ข้อมูลสินค้าที่มีขาย กดเข้ามาเดี๋ยวจะมีหลายอย่างเลย เอาเป็นสินค้าประกันรถก่อน เรามีสินค้าประกันรถอะไรขายบ้าง อันนี้ตัวอย่าง ก็คือว่าเราขาย ทิปสมาร์ท SUV เทเว อีโคคาร์ วันไพ คือเรามีแพ็กเกจอะไรที่ขายบ้างเนี่ย เราใส่ในนี้ไปให้หมด มันจะเอาไปใช้ตอนไหน มันจะเอาไปใช้ตอนที่เราใส่ข้อมูลการทำประกันของลูกค้า เราจะเรียกตรงนี้ขึ้นมาแสดง คือบางทีเนี่ย ถ้ามันเยอะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ทีเดียวทั้งหมดก็ได้ เวลาเราจะใช้เราค่อยมาใส่เพิ่ม อย่างเช่นเวลาเรามีลูกค้าที่ ซื้อแพ็กเกจที่เรายังไม่มีในเนี้ย เราก็ค่อยมาใส่ตอนนั้นก็ได้ เรายังไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งหมด เอาใส่เท่าที่เราใช้บ่อยๆก่อนก็พอ ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเพิ่มก็กดเครื่องหมายบวก ถ้าลบก็กดถังขยะ จะแก้ไขก็คือกด สัญลักษณ์ปากกาหรือดินสอ ต่อไป สิ่งที่เรา config มีอะไรอีกล่ะ น่าจะมีแค่นี้ คลิปนี้ก็คือเราเกี่ยวกับการ config เริ่มต้นระบบอย่างเดียว ก็จะประมาณนี้ ส่วนการใช้งานถัดไปในการบันทึกรายชื่อลูกค้าหรืองานบริการ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปถัดไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยว ผู้ใช้โปรแกรมจะ ขี้เกียจดูทั้งหมด เอาดูเป็นส่วนๆดีกว่าครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า